เฮ้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่เจี๊ยบจะเอาของขวัญมาแจกให้อ่ะตรงนี้อ่านว่าอะไรนะ เป็นเป็นใครนะมองเห็นไหม เป็นอะไรนะ เป็นบุตรของพระเจ้าถูกต้องอ่ะยอห์นบอกว่าพระเยซูเป็นบุตรของพระเจ้าเด็กๆเชื่อไหมวันนี้ที่เราจะเรียนรู้เรื่องราวพระเยซูกับเรื่องของพระเจ้าเดี๋ยวสุดท้ายแล้วเราจะได้เป็นบุตรของพระเจ้าด้วยอยากเป็นบุตรของพระเจ้าไหม พูดง่ายๆอยากเป็นลูกของพระเจ้าไหม ก็เลยมาไถ่บาปให้กับเราอ้าว พระเยซูก็เลยมาไถ่บาปให้กับเราเดี๋ยวพี่ขอพี่ขอข้ามมาที่การไถ่บาปที่รูปนี้เลย เปิดหารูปที่พระองค์โดนตรึงที่กางเขนเลยเออเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังว่าพระเยซูอ่ะไถ่บาปโดยการถูกตรึงที่กางเขนได้ยังไงใครช่วยพี่ได้บ้างพี่อู้ดีกว่า <laughs> เจ๊ปาเลือดไหลอาบเลยหนูว่าพระเยซูเจ็บไหม เจ็บแล้วทำไมพระเยซูถึงยอมเจ็บ เพราะว่าพระเยซูรักพวกหนูพระเยซูอยากจะไถ่บาปให้กับพวกหนูพระเยซูอยากจะช่วยพวกหนูให้พวกหนูได้ไปไปที่ไหนนะ ไปสวรรค์อยากไปสวรรค์ไหม อยากไปถ้าอยากไปเพราะฉะนั้น
ทำไมไม่นั่งฟังดีๆลูกชายทำไมต้อง
<laughs> ถ้าอยากถ้าอยากไปเพราะฉะนั้นหนูต้อง อ่ามันร้อนโอเคอ่ะโอเคอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าอยากไปสวรรค์ต้องทำยังไงถ้าอยากไปสวรรค์ต้องทำยังไง ต้องตายโอเค ต้องตายตายตายเสร็จแล้วแต่ว่า แต่ว่าก่อนตายพวกหนูต้องรู้จักกับพระเยซูก่อนแล้วก็ให้พระเยซูให้พระเยซูสอนว่าหนูจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นคนดีได้ยังไงโอเคเป้าโอเคเป้าเดี๋ยวพี่เจี๊ยบเนี่ย เดี๋ยวพี่เจี๊ยบจะพาพวกหนูอะแต่ละอาทิตย์แต่ละอาทิตย์พี่เจี๊ยบจะมาทุกอาทิตย์เลยจะมาพาพวกหนูเดินตามพระเยซูให้กลายเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นคนดีเพื่อถึงวันนั้นวันที่เราต้องตายเราจะได้ไปสวรรค์โอเคไหมคะอ้าว อะไรแล้วนะคะหนังสือเล่มนี้พี่เจี๊ยบให้กลับไปเลยนะแล้วก็ใครอ่านหนังสือออกก็เอาไปอ่านโอเคไหมคะอ่า
โอเคครับ ไปหนึ่งหนึ่งสองสามโอเคครับ
อันนี้ได้ห้าถึงเก้า
กล้องนะครับแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
แต่อันนี้ไม่ได้สิบถึงสิบสี่
โอเคมองกล้องพร้อมหนึ่งสองสาม
มันไม่มันมี
โอเค
มันไม่มี
เกิน
ครับ พร้อมนะครับหนึ่งสองสามโอเคครับ
เอาไป
ครับอ่ะเด็กๆชูของขวัญนิดนึงชูของขวัญเฮ้นิดนึงนะเฮ้ โอเคพร้อมหนึ่งสองสามโอเคขออีกใบหนึ่งนะ พุทธดีใจดีใจค่ะที่ที่ที่ได้มา ดีใจที่ได้มาค่ะหนึ่งสองสาม
ใจที่ได้มา คนเดียวเลย
เออ